สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะมาเพาะเมล็ดชะอมเนาะ สั่งมาจากประเทศไทยเจ้าสองร้อยกว่าเม็ดเนาะ แต่คงเพาะบ่เยอะเจ้า เพาะแล้วจะเอาปลูกหลังบ้านนี่เนาะ เอาแจ่น้ำเรียบร้อยแล้วเจ้า เม็ดชะอมเนาะ จะเอาแจ่น้ำไว้คืนหนึ่ง เริ่มผูกนี่ จะเอาห่อผ้า แล้วก็เอาไปซ้ำในก๊อกดินตัวเนาะ รอดูเจ้า แจ่น้ำเรียบร้อยแล้วเจ้า ที่นี่ก็จะเอามาใส่ห่อผ้าเนาะ อันนี้ก็จะอัน จะมาใส่ห่อผ้าเจ้า แล้วก็เหลือนั่นก็จะเอาไปอันลงดินเนาะ ลองดูว่าเอาลงดินกับห่อผ้านี่แบบไหนมันจะดีกว่ากันอีเนี่ย แบบไหนมันจะงอกงอกดีกว่ากันอีปะได สองร้อยเม็ดเจ้า นี่อยู่ในนี่เนาะสองร้อยปลายน้อยหนึ่ง ผักละใหม่เจ้า ไม่เรียกผักละใหม่เนาะ อยู่นี่แหมสองร้อยกว่าเม็ดเจ้าเนี่ย คนไทยในญี่ปุ่นถ้าต้องการมานะเจ้า ซื้อมาเนาะ นี่ก็เดี๋ยวจะไปลงในก๊อกเพาะ ป้าดาวปลูกแค่นี้เจ้า มันจะจะมันจะเยอะไปเนาะ เพาะเมล็ดชะอมเนาะ อันนี้จะเพาะแบบ เอาใส่ในดินเนาะ เพาะเมล็ดชะอมอีกอะ สั่งมาเจ้าสั่งทีก็สั่งสองร้อยกว่าเม็ดเนาะ สองร้อยกว่าเม็ดที่นี่ไปกระเพื่อไม่แหมไม่ยกอะ ไปซื้อมาเจ้าห้านเล็กนี่เนาะ ถ้ามันเข้าหน้าห้อนเอาวางสไตล์บ่ได้เจ้ามันจะห้อนเนาะ มีสามจั่นเจ้านี่เนาะ ก็เดี๋ยวก็จะมาไว้บนนี่เนาะ เอาวางไว้หลุมด้วยก่อนปล่อยมันหน้ามันหายยศก่อนเนาะ มารอดูอันสะอมเนาะ ว่ามันจะเป็นจะได้นะนะ เริ่มออกแล้วค่ะสะอมที่เพาะเนาะ ดูว่าจะรอดจะเหลือกี่กี่ต้น เดี๋ยวรอดูค่ะว่ามันจะเหลือกี่ต้นเนาะ ออกแล้วออกเต็มเลย ด้านล่างก็มีนะคะนี่อยู่ข้างล่างนี่ นี่ละเจ้า สะอมตีเพาะวันที่สหกเนาะ เพาะวันที่ยี่สิบหก มีนาคม วันนี้ วันที่ ยี่สิบสองเมษายน ยังไม่ถึงเดือนค่ะ โตอย่างนี้แล้วเนาะ ดูใกล้ๆเนาะ เพราะเมื่อวันที่ยี่สิบหกมีนาคมค่ะ วันนี้วันที่ยี่สิบสองค่ะ เดี๋ยวถ้ามันโตอีกนิดหนึ่งจะถ่ายให้ดูอีกนะคะ ว่ามันจะตายจะรอดไปกี่ต้นเนาะ นี่แหละชะอมเพาะเมล็ดค่ะ ถ้าใครอยากจะอยากได้เมล็ดชะอมบอกให้ป้าดาวนะ ยังมีเหลืออยู่ค่ะ ป้าดาวก็ซื้อมานั่นแหละ ซื้อมาจากเมืองไทยเนาะ นี่แหละค่ะ เมล็ดชะอมเพาะเมล็ด ชะอมเพาะเมล็ด จะปลูกหลังบ้านนี่ค่ะ นี่ต้นผักหวาน ต้นผักหวานบ้านเนาะเนี่ย มีสามต้นด้วยกันค่ะ นี่ค่ะ ข้างล่างนี่ค่ะ นี่ต้นผักหวาน นี่อีกสองต้นเนาะ อันนี้ต้นขี้เหล็ก นี่ต้นขี้เหล็ก อันนี้คือต้น นิชอมข้างล่างก็ยังมี อันนี้ต้นไอ้นั่น ในกอกเพาะนี่มันยังไม่งอกเนาะ ต้นอะไรนะ ผักเสี้ยว ผักเสี้ยวเอาแกงใส่อันนั้นน่ะ ใส่ผักหวานนี่แหละ ใส่ผักหวานชะอมเนาะ เนี่ยกำลังจะเพาะเมล็ดนี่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 เห็นไหม ต้นผักเสี้ยว ใบมนมนนั่นแหละ อืม นี่แหละค่ะชะอมค่ะ เมืองนอกแพง เอาเมล็ดมาเพาะเอาเองค่ะ ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ดอกไม้สวยไหมคะ ปลูกบนบ้านเนี่ยค่ะ <laughs> ปิดท้ายด้วยดอกไม้เนาะ ป้าดาวที่ชอบดอกไม้ที่สุดเลย นี่ดอก ซื้อมาซื้อเลี้ยงเอาไว้ค่ะ สองปีแล้วค่ะ ดอกนี้ค่ะ เออ มีหลายดอกเนาะ นี่แหละ บนบ้าน บ้านป้าดาวชั้นหกเนาะ สวยงามค่ะ